คุณสัญญาพันชัยนะครับ สัญญาอยู่ไหนเอ่ยสัญญายกมือหน่อยครับสัญญา
วรมิตร สุรพลกมลานนท์วัฒน์นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยว จังหวัดสงขลา รวมทั้ง พี่ๆน้องๆนักวิ่ง ที่เคารพทุกท่านรวมทั้งซุปเปอร์สตาร์ของเรานะครับที่มาช่วยวิ่งทั้ง3ท่าน รวมทั้งสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราจัดการแข่งขัน วิ่งกลางคืนนะครับ Midnight Run หรือว่าการวิ่งเที่ยงคืน และเป็นครั้งแรกของนครหาดใหญ่ที่เราจัดขึ้น และวันนี้ ได้มีนักวิ่ง มาจากหลายหลายจังหวัดหลายๆประเทศหลายชมรม มากันอย่างคับคั่ง ทำให้ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เป็นจังหวัดสงขลามหาสนุกและก็พลอยทำให้หาดใหญ่สนุกสนานไปด้วย พวกเราถือว่า ส่วนหนึ่ง ของกิจกรรมสงขลามหาสนุกในครั้งนี้นะครับขอทุกท่าน เมื่อวิ่งเสร็จแล้ว ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และสำหรับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันคริสต์มาส Merry Christmas ทุกท่านครับและก็ Happy New Year ขอบคุณครับ
ราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านทรงพลสว่างธรรมท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับท่านดร.ไพรพัฒโน ท่านนายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็นักวิ่งที่เคารพทุกท่านครับวันนี้รู้สึกว่าเป็นการจัดครั้งแรกนะครับของหาดใหญ่สงขลาเราแต่ว่าได้รับ ความร่วมมือนะครับจากทุกๆฝ่ายนะครับวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากผู้สนับสนุนเยอะมากนะครับ30 กว่ารายที่เข้าร่วมในการสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้นะครับถือว่าการจัดงาน Midnight Run นะครับเป็นการจัดครั้งแรกแต่ว่าประสบผลสำเร็จมากนะครับวันนี้เท่าที่ทราบยอดตอนนี้ก็ประมาณ 1,500 นะครับ
ท่านผู้อำนวยการทท.สำนักงานหาดใหญ่นะครับท่านผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็บรรดาคณะกรรมการจัดงานผู้สนับสนุนทุกภาคส่วนนะครับคุณเจมส์แล้วก็คู่มั่นนะครับชมรมประธานชมรมท่องเที่ยวแล้วก็ชมรม มินิมาราธอนนะครับแล้วก็ทุกๆแห่งนะทุกองค์กรบรรดาพี่น้องชาวหาดใหญ่บรรดาแขกผู้มีเกียรติบรรดานักวิ่งที่เคารพรักทั้งหลายครับวันนี้ผมดีใจนะครับในนามของชาวสงขลาก็ถือโอกาสที่จะต้อนรับบรรดานักวิ่งทั้งห หลายนะครับแล้วก็บรรดานักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะฮะครั้งนี้ก็เป็นการเปิด Hatyaiมินิมาราธอนเป็นครั้งแรกถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของหาดใหญ่ที่เราจะมาวิ่งร่วมกันสนุกสนานร่วมกันในบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่สบายๆ นะครับแล้วก็ เราจะสามารถที่จะเห็นเรื่องของสถาปัตย์นะครับและกรรมของหาดใหญ่ ในปีหน้านะครับสงขลาของเราเราจะเปิดแคมเปญการท่องเที่ยว ใหม่ขึ้นมานะครับโดยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนเราใช้แคมเปญชื่อแคมเปญว่าสงขลามหาสนุกสุขทั้งปีที่สงขลาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับ
เราร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับและ ที่เป็นนักวิ่งฟันรันนะครับ จะปล่อยตัวหลังจากนี้ประมาณ10 นาทีฉะนั้นตอนนี้ขอเฉพาะนักวิ่ง10 กิโลเมตรเท่านั้นเราจะเริ่มจาก
นะครับตอนนี้จะปล่อยตัวนักวิ่ง 15 กิโลนะฮะ
นักวิ่งที่รักทุกท่านครับขอมือสูงๆนักวิ่งที่รักทุกท่านขอมือสูงๆณบัดนี้จะนำทุกท่านเข้าสู่งานวิ่ง Hatyai midnight run ครั้งที่1ทุกท่านเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันครับและการจัดการแข่งขันในครั้งนี้รายการแรก10 กิโลเมตรมินิมาราธอนการเตรียมการอำนวยความสะดวกตลอดจนการดูแลนักวิ่งตลอดเส้นทางนั้นได้เตรียมความพร้อมเพื่อให้นักวิ่งของเราได้วิ่งอย่างมีความสุขและประทับใจเมื่อท่านได้มาเยือนหาดใหญ่ ขอมือสูงๆครับและส่งเสียงดังๆให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดชื่นใจให้ท่านนายกไพชื่นใจให้ท่านผอ.ชื่นใจนะครับนักวิ่งที่รักทุกคนส่งเสียงดังๆหน่อย1 นาทีสุดท้ายครับกองเชียร์ครับเรามาปรบมือดังๆปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักวิ่ง และช่วยกันนับพร้อมๆกันนะครับช่วยกันนับพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจาก5 4 3 2 1เป็นภาพที่สวยงามมากครับกองเชียร์ครับเรามาปรบมือดังๆปรบมือดังๆเสียงเชียร์ของท่านเป็นเสียงที่ทำให้นักวิ่งของเรามีความสุขครับ ครับ10 กิโลเมตรนะครับได้ออกจากสตาร์ทต้อนรับ SCG นะครับทั้ง3ท่านเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก คาถาสำคัญที่ฝากมาบอกเป็นเทคนิคในการวิ่ง4 กิโลเมตรคือนักวิ่งทุกท่าน 4 กิโลเมตร หรือคำเรียกใหม่นะครับนี่คือ Little Marathon Hatyai Midnight Run กำลังจะอุบัติขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ กองเชียร์ที่น่ารักทุกท่านครับเรามาปรบมือเป็นกำลังใจด้วย นักวิ่งทุกท่านขอมือสูงๆครับขอเสียงดังๆหน่อย ด้านหน้าช่วยหลบด้วยนะครับได้โปรดฟังแตรสัญญาณจากท่านประธานในพิธีครับและช่วยกันนับพร้อมๆกันครับเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอต้อนรับนักวิ่งทุกท่านเมื่อกลับเข้าสู่เส้นชัยเริ่มจาก 5 4 3 2 1ยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับ กราบขอบพระคุณท่านดร.ไพพัฒโน นะครับขอขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนกลางทุกภาคส่วนนะครับ ด้านหลังขอมือสูงๆด้านหลังขอมือสูงๆส่งเสียงดังๆหน่อย ยอดเยี่ยม